ต่อไป จะเป็นการเฉลย แบบฝึกท้ายบทเรื่องการนับเบื้องต้น ซึ่งตรงกับม สี่ เล่มหนึ่งหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตรงกับม ห้า เล่มที่สองหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามเป็นข้อแรก สมคิดนำกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แต่ละด้านยาวหนึ่งหน่วยจำนวนเก้าแผ่นมาเรียงชิดกันดังรูป จากการจัดเรียงกระเบื้องข้างต้นจะมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งหมดกี่รูป เขาถามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะกระเบื้องที่ชิดกันนั้นมีทั้งจัตุรัสและผืนผ้าเพราะฉะนั้นเราก็คิดรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเสียก่อนว่าทั้งหมดนะ รวมทั้งจัตุรัสรวมทั้งผืนผ้านั้นมีทั้งหมดกี่รูป แล้วไปคิดจัตุรัสทีหลัง เอาทั้งหมดตั้งเอาจัตุรัสลบก็จะเหลือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดมีกี่รูป วิธีการคำนวณก็คือเราก็จะต้องไปนับเส้นในแนวนอนก่อนว่ามันมีกี่คู่ แนวนอนมีกี่คู่ แล้วก็แนวตั้งมีกี่คู่ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าแนวนอนสมมติเราให้เป็นเส้น A เส้น A เส้น B เส้น C เส้น D อันนี้คือแนวนอน ถามว่าแนวนอนมีกี่คู่ มันก็มีอยู่หลายคู่ใช่ไหมก็คือ เอา A A B ก็หนึ่งคู่ A C ก็หนึ่งคู่ A D ก็หนึ่งคู่ ต่อไปก็ B C B D แล้วก็ C D มีอยู่ทั้งหมดหกคู่ อันนี้คือนับเอาความจริงแล้วไม่อยากให้นับเขามีเขามีสูตรใช้ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด หกคู่ เพราะนั้นเวลาเข้าสูตรต้องเข้าแบบนี้นับเส้นแนวนอนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ การจัดคู่แปลว่าการจัดหมู่นั่นเองจัดหมู่หมู่ละสอง สี่เลือกสองก็จะได้หกตามนี้แหละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันจะเป็นเส้นคู่ตามแนวนอนเนี่ยถ้าแนวนอนก็เป็นอย่างนี้ ถ้าคู่มันเล็กก็สี่เหลี่ยมก็จะเกิดเล็กนี่คือแนวนอน ก็ได้หลายคู่มีอยู่หกคู่เสร็จแล้วก็ไปนับแนวตั้งแนวตั้งมีกี่คู่มันก็จะมาตัดกันแนวตั้งสมมติตัดกันนี่ เนี่ยมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมเพราะฉะนั้น จำนวนคู่ในแนวนอนก็เปรียบเสมือนกับเป็นงานอย่างแรกนั่นเอง ต่อไปทำนองเดียวกันนักเรียนก็ไปนับจำนวนคู่ของเส้นในแนวตั้ง แนวตั้งก็ไปนับเลยมันมีกี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่เท่ากันน่ะ มีกี่คู่เข้าสู่เลยสี่ เลือกสอง จำนวนรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดก็จับมาคูณกันเลยสี่เลือกสองคูณสี่เลือกสอง สี่เลือกสองมันก็มีค่าเท่ากับหก สี่เลือกสองก็ได้หก หก หก สามสิบหกนั่นเองจำรูปแบบไว้เลย สี่เหลี่ยมทั้งหมดมีเท่าไหร่นับเส้นเลยแนวนอนมันมีสี่เส้นสี่เลือกสองถ้ามีห้าเส้นก็ห้าเลือกสองเอาไปคูณกับ จำนวนคู่ของแนวตั้งมันมีสี่เส้นก็สี่เลือกสอง หก หก สามสิบหกเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด ต่อไปไปนับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนับง่าย รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีอยู่ทั้งหมด กี่รูป เราก็ไปแจงเลยว่ามันมี กี่กรณีบ้าง อ้าวรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยม จัตุรัสหนึ่งคูณหนึ่ง ด้านหนึ่งหน่วย มันก็จะมีอยู่เก้ารูปอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใส่ไปเลยจัตุรัสหนึ่งคูณหนึ่งมีอยู่เก้ารูป ต่อไปก็สองคูณสอง สองคูณสองก็คือด้านยาวด้านละสอง หนึ่งรูปนี่ตรงนี้หนึ่งรูปจัตุรัสหนึ่งรูปแล้ว ต่อไปก็สองรูป ต่อไปก็สามรูป ต่อไปก็สี่รูปสองคูณสองก็จะมีอยู่สี่รูป ต่อไปก็สามคูณสามก็คือยาวด้านละสามหน่วย มันก็เป็นรูปใหญ่ๆนี่เองเนี่ยรูปใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีแค่ หนึ่งรูปเท่านั้นเอง เพราะนั้นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้า บวกสี่ บวกหนึ่ง เท่ากับสิบสี่รูปนั่นเอง รูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดสามสิบหก สามสิบหก เขาอยากได้ผืนผ้าเอาสามสิบหกตั้ง ลบด้วยจัตุรัส ก็จะเหลือผืนผ้า ซึ่งคำตอบก็คือ ยี่สิบสองรูปนั่นเองสวัสดีครับ